สวัสดีครับ วันนี้เรามาสรุปฮานอยกันอีกวันหนึ่งนะครับ วันนี้ผมสรุปให้แล้วนะครับ ฮานอยเมื่อวานเข้านะครับ เมื่อวานเข้า 73 กับ 47 นี่นะครับ เมื่อวานเข้านะครับ เข้ามาเยอะนะครับ เข้ามาตลอดเลย สังเกตดูได้นะครับ สังเกตดูได้เลย ฮานอยเราเข้ามาทุกวันเลยนะครับ ฮานอย สังเกตได้นะครับ ฮานอยเข้ามาทุกวันเลย ส่วนลาวเราก็เข้ามานะครับ เข้ามาเรื่อยๆ นะครับ มันกระดาษมันหมดก่อน วันนี้สรุปฮานอยให้อีกนะครับ วันนี้สรุปแล้วนะครับ นี่นะครับ ฮานอยวันนี้ ของวันนี้นะครับ ฝากกดติดตามทางช่อง YouTube ของน้าวีพารวย และอีกทางช่องทางหนึ่งบุญทวีเทียมทิพย์นะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ให้ด้วยนะครับ สูตรทุกสูตรเป็นแค่การคิด การคำนวณ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆ ทั้งสิ้นนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับผม สวัสดีครับ